อย่าลืมกดติดตาม Nonny ได้ที่ปุ่มนี้ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
พบกับช่อง Nonny.com มันอีกแล้วนะคะ เนื่องจากบ้านเรานะคะ เป็นสวนที่มีไดโนเสาร์นะคะ มาฟักไข่อยู่ตรงนี้ อ้าว นี่นะคะเป็นเศษซากของไข่ไดโนเสาร์ที่มาโผล่อยู่นะคะ มันมีลูกตาด้วย เดี๋ยวเราไปทำการฟักไข่หรือว่าทุบให้มันแตก นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มันมีเสียง เอ้ย ไม่รู้ว่าไดโนเสาร์ตัวไหนมาวางไข่ไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองทุบให้มัน เกิดขึ้นมาเลยค่ะ มาเจอต้นเหตุของไข่ใบนี้แล้วนะคะ ก็คือพ่อแม่ของมันค่ะ นี่ก็เป็นพ่อของมันนะคะ มันมาออกหากินในเวลากลางวันนะคะกำลังจะกินใบไม้แล้ว แล้วแม่ของมันก็แอบอยู่ในดอกไม้ตรงนี้เลยนะคะ นี่เราต้องทำการเรียกค่าไถ่ค่ะ ค่ะเราก็เจอพ่อแม่แล้วก็ไข่คือลูกของมันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามันไปอยู่ด้วยกันค่ะ ทำยังไงมันก็ไม่ยอมฟักสักทีนะคะ สงสัยมันคงยังไม่ได้ไออุ่นของแม่มันค่ะเราก็เลยจับพ่อแม่มันมาเลยค่ะมาทำให้มันฟักนะคะ เพราะเราไม่ใช่ไดโนเสาร์นะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะฟักออกมายังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยว่าแม่มันจะทำยังไงให้มันฟักนะคะ ว้า ต้องให้ความอบอุ่นมัน นี่นะคะก็จะเป็น ตัวไข่ ซึ่งมันจะออกแล้ว แต่ซึ่งมันยังไม่ยอมออก อุ้ย มันเจาะอีกแล้ว ชิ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 อุ้ยตกใจ โผล่มา เฮ้ย ชึบโอ้ได้แล้ว นี่ก็จะเป็นเจ้าฮาชิมอนของเรา นี่ อ้า น่ารัก ตาดา นี่ค่ะก็ได้แล้ว เฮ้ยมันร้องเพลงวันเกิด